ครับวันนี้มาที่ คลอง รังสิตนะ
เก้าเจ็ดนี่ก็ไม่ใช่
แปดแปดเก้าเจ็ด
ฮะเก้าเจ็ดนี่ไม่ใช่
ไอ้แปดจะอยู่แถวนี้นะ แล้วก็มี
ครับทะเบียนรถของประชาชนครับที่มากับน้ำนะเขาเก็บไว้ อ่าเก็บไว้ให้เจ้าของมาหา เจอพี่ของพี่เจอยัง
ยังครับ
ทะเบียนกรุงเทพ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพครับ
ทะเบียนกรุงเทพนะ
เนี่ยพันเองไออีสูต่อท่อน่ะผมวิ่งไปคลองสองหายไปเลย ขอเท้าเขาสูงแปดแปดเก้าเจ็ด แล้วไปวิ่งตรงตรงพระรามห้าหายไปอันนึงหายหน้าหลังเลย
โอ้โหครับนี่ครับความจริงครับความจริงวันนี้ อ่ามาหาทะเบียนครับตามหาทะเบียนทะเบียนหายน้ำท่วมนะครับ อ่า โอเคครับ นี่คือหลักฐาน มีทุกขนาดอ่ายกนิ้วมือหน่อย โอ้ อ่า ครับ